กล้องตัวนี้นะคะจะมีหน้าจอแสดงผลทั้งหมด 1 หน้าจอนะคะ และกล้องตัวนี้นะคะจะวัดระยะแบบใช้ปริซึมนะคะ 4,000 เมตรค่ะ และไม่ใช้ปริซึมนะคะ 500 เมตรค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพาทุกคนนะคะทำความรู้จักกับกล้อง Total Station นะคะยี่ห้อ TOPCON นะคะ รุ่น GM-55 ฟังก์ชัน SDR ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีสเปคอะไรบ้างนะคะ เชิญรับชมในคลิปได้เลยค่ะกำลังขยายของกล้องตัวนี้นะคะ จะมีกำลังขยาย 30 เท่านะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเลนส์ปากกล้องนะคะ จะอยู่ที่ 45 มิลลิเมตรค่ะ ขนาดความกว้างของภาพนะคะ 1 องศา 30 ลิปดาค่ะ ระยะมองเห็นภาพใกล้สุดนะคะ จะอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ ค่าตัวคูณคงที่นะคะ จะอยู่ที่ 100 นะคะ และค่าตัวบวกคงที่นะคะ จะอยู่ที่ 0 ค่ะ ระบบอัตโนมัตินะคะ ชนิด Liquid Door Assist นะคะ ค่าความถูกต้องในการอ่านมุมนะคะ 5 ฟิลิปดาค่ะ ค่าความละเอียดของมุมราบและมุมดิ่งนะคะ จะอยู่ที่ 1 ฟิลิปดาค่ะ กล้องตัวนี้นะคะจะมีหน้าจอแสดงผลทั้งหมด 1 หน้าจอนะคะ และกล้องตัวนี้นะคะจะวัดระยะแบบใช้ปริซึมนะคะ 4,000 เมตรค่ะ และไม่ใช้ปริซึมนะคะ 500 เมตรค่ะ และกล้องตัวนี้นะคะจะมีค่าความถูกต้องตามมาตรฐานนะคะ บวกลบ 2 มิลลิเมตรค่ะ ความไวของระดับน้ำฟองกลมนะคะ จะอยู่ที่ 6 ลิปดาต่อ 2 มิลลิเมตรค่ะ และความไวของระดับน้ำฟองยาวนะคะ จะอยู่ที่ 10 ลิปดาต่อ 2 มิลลิเมตรค่ะ กล้อง2หัวหมุดนะคะ จะมีกำลังขยาย 3 เท่านะคะ และกล้องตัวนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อถ่ายโอนข้อมูลนะคะ ผ่านแฟลชไดรฟ์และสาย Data ได้ด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะ แบตเตอรี่ของกล้องตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 2,800 แอมป์นะคะ สามารถใช้งานได้ 14 ชั่วโมงต่อก้อนค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องที่นำมาแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ